ไทเฮือนซุมเจ้าคือไทเฮือนสาวหน้ามนบ่พี่น้อง หยุดยาวยามใดหรือว่าทางโรงเรียนให้หยุดยามใด หัวจะปวดพี่น้องค่ะ อุ้ย อันนี้ในของเรียนนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วมาดา รอบที่เท่าไหร่
รอบที่เจ็ด
รอบที่เจ็ด แนวกิน ก็เฮ็ดให้กินก็อยู่นี่อืมอีละสะไส้เมี่ยนสิบรอบแล้ว กินดีๆลูกกินดีๆ จักมันหยังพี่น้องมาเลงเคงควาง แต่ละมือแต่ละเว้น คุณ <laughs> กินแล้วก็ขึ้นไปนอน กินแล้วก็ขึ้นไปนอน อืม อันของเรียนอันนี้บ่ รอบที่สิบแล้วมั้งอืมบ่อยากเว้าดอกรอบที่สิบแล้ว เว้ายากคัก จักสิพาไปเรียนไส
สวนจตุจักรก็ได้
จตุจักรต้องมันก็มีค่าใช้จ่ายลูก
อู้
บ่อยากหัดฮอดให้อันปิดโรงเรียนแต่ละมื้อ ปิดมาแหละดื้อ อืม คันแม่นอยู่บ้านอยู่ต่างจังหวัดนี่ก็มุมเมาเนาะเออจักแม่นหยังเป็นหยังหน้าก็ ขาก็แตกเออยามนี่จะขาแตก หน้าแตกขาแตก ก็ค้านนำอีกแบบนึงแต่ว่าหามีหมู่หลายเอออยู่บ้านสิมีหมู่หลาย แต่ว่าอยู่นี่ บ่ได้ไปไสอยู่แต่นำแม่พี่น้องคะอยู่แต่นำแม่ ยามมื้อแลงมาก็พาไปพู้นไปบิ๊กซีไปพู้น เออ ไปผัดคือว่าแหละคนก็หลายเนาะพี่น้องคะซุมื้อนี้หั้น มันมีแต่แบบว่า โรคมันก็หลายเนาะเออก็เลยบ่อยากพาไปไส
บาอีบีไม่เอกบิ๊กซออีซีบิ๊กซีอี
พู้น เว้ายากอันนี้มื้ออื่นนี่มื้อเปิดเรียนก็สิบ่ได้ไปอีก เป็นหยังเป็นหวัดอีกแล้ว อุกอังนำสาวน้ำมนต์อุกอังนำแหละเออไอ้สามมื้อเช้า ไอ้เดือนหนึ่งเป็นอยู่ดอกสามเทื่อ บ่ได้ไปจักเทื่อดอกโรงเรียนค่ะอืม ไปไปเก็บไป ไปเก็บจานของพัทยาไป เก็บมันทันแล้ว ตั้งมันยังเป็นยัง เมานี่นี่เมานี่นี่
ไหน
เอาเอาเอา
ขอบคุณค่ะ
ไปเก็บให้มันเสร็จ ในห้องน้ำก็พอในห้องน้ำ อืมคุณปลากัดเพิ่นก็เลี้ยงพร้อมเด้ ปลากัดก็ดี เบิ่งดู เลี้ยงกันใส่หลาย โอ้ย เดี๋ยวพากันวางแผนว่า สิพากันเมื่อปิดเทอม เดือนมีนาประมาณเดือนมีนา จักสิมื้อใดยังบ่แน่ใจอยู่ว่าสิได้เมื่อมื้อใด เออ แต่คลิปนี่ก็ยังบ่มีฮอดเวลาลงพี่น้องค่ะ ยากเพิ่นนี่แหละอืมยากเพิ่นจักเป็นยากอีหยังในแต่ละมื้อนี่วุ่นวายไปเบิดนอกจากเพิ่นจะไปโรงเรียนเออไปโรงเรียนสารมนต์ก็เฮ็ดคลิปอยู่บ้านฟ้าพี่น้องค่ะเอออยู่บ้านฟ้าแต่ว่า สาวน้ำมนต์ก็อยากมาลงนี่หลายๆอยู่หรอกแต่ว่าก็คือจังซี่แหละเออในแต่ละมื้อคันมื้อหยุด แม่โทรศัพท์อืมโทรศัพท์ให้พัทยาหน่อย เปลี่ยนกันพี่น้องคะเปลี่ยนกัน พ่อก็เอาโทรศัพท์เพิ่นก็เอาไปเฮ็ดงานเนาะเอออันนี้อยู่นำแม่นี่เปลี่ยนกันเบิ่งกับลูกบ่นึงแม่ถ่ายคลิปบ่นึงลูกเบิ่งการ์ตูนเป็นจั่งซี้พี่น้องคะเออก็เลยบ่ค่อยได้ลงจักเทื่อจักมันยากอิหยังไปเก็บเร็วๆไปเก็บเร็วๆอย่าดื้ออืมไทเรือนอื่นเพิ่นก็คือสิบ่ดื้อคือไทเรือนเฮาดอกจักแม่นหยังเก็บเร็วๆเร็วโอ้ปวดหัวพี่น้องเก็บเก็บเก็บบ่แล้วจักเทื่อ
ว้าว
จนได้ก็มีรอบที่สิบเอ็ดแล้ว อืม อยู่ในห้องน้ำก็เต็มอาญะจักแม่นหยังเป็นหยังเอาไปไว้ในห้องน้ำอันนั้นมื้อนึงก็ไปเล่นไอ้ไฟแช็กมื้อนึงก็ไปเล่นอันนั้นวาดอันนั้นวาดอันนี้โอ้ยสาวน้ำมนต์ละเมื่อยเลยว่าเลี้ยงลูกอยู่เรือนบ่เมื่อยนี่โอ้ยเบิ่งโลดพี่น้องคะบางมื้อนี่จักแม่นเฮ็ดหยังเออ จนจนบ่ได้กินฮอดข้าวลืมนั่นลืมนี่จั่งพ้อกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ